นี่สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูชุดนี้ครับของ MC นะฮะนี่ MC เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะฮะอยู่ตรงนี้ MC Console and Sound วันนี้มาถึงสนามหลวง2เลยนะฮะ
เบสมันเพิ่งจะทำไง
ฮะ
Sub Active เนี่ย มันทำขึ้นมาระหว่าง 15 กับ 18
นี่ฮะ
ไทยทำไทยใช้ไทยดูแลอีกแล้วนะคะ โดยฝีมือคนไทยสร้างผลงานให้กับคนไทยได้ใช้นะคะสำหรับตู้นะคะที่ MC ได้นำเสนอออกมาก็เป็นที่ยอมรับกันแล้วนะคะว่าเราเน้นด้านบริการนะคะ ตู้หลากหลายของ MC มีอยู่มากมายนะคะ ก็ทำเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ ถ้าเกิดว่ามีดอกลำโพงอะไรก็สามารถที่จะนำมา แล้วก็ประกอบเข้ากับตู้ได้ แล้วก็สูตรของ MC ของเราก็หลากหลายอยู่แล้วนะคะ ค่ะ เครื่องเสียง MC นะคะ ที่อยู่ต่อหน้าทุกท่านแล้วนะคะ
ใครที่ใกล้ทางนี้นะฮะมาลองเดี๋ยวจะลองฟังเสียงชุดนี้
ค่ะ
ชุดที่เพิ่งทำขึ้นมาออกแบบเองหมดเลย
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
โดยฝีมือแต่ให้พี่กุ๊กบอกหน่อยดิว่าชุดนี้ความเป็นมายังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะฟังเสียงนะเราจะลองกับทำได ชุดนี้มี3ชิ้นเอง
ใช่มีแค่นี้เอง
ยังไงบ้างครับ
ไปก็ไปทั้งล้อเลยอะค่ะ ไปทั้งล้อเลย 1x1
หมายถึงมีล้อด้วยเหรอ อ๋อซับมีล้อด้วย
1x1
ชุด1x1 เพิ่งเคยได้ยินเคยเห็นแต่3x3
1x1
2x2
คือเราจะเน้นเป็นชุดออกกำลังกาย
4x4
หรือว่าท่านใดที่อยากจะ ไปทำ อย่างอื่น ฟังเป็น สะดวกง่ายขนย้ายง่ายอย่างเงี้ย
เหมือนคนที่เขาเล่นแอโรบิก อะไรเงี้ยเต้นแอโรบิกกลางแจ้งเปิดเพลงในงาน
อารมณ์ อารมณ์แบบบาร์ slope อ่ะ
เอาไปเล่นดนตรีก็ได้
ใช่ใช่ค่ะ
เล่นกีตาร์โชว์
ค่ะ
ดนตรีโชว์ได้
ง่ายเดี๋ยวนี้คือเอาใช้งานยาวนานดีกว่า
อ๋อ
เพราะตู้เป็นไม้อัดใช่ค่ะตู้เป็นไม้อัด
แค่นี้เองนะฮะ นี่นะ ผมนี่ ผมเคาะให้ดูเลยนะผม
ปองปอง
พังไหมเนี่ยมือผมจะพัง
แล้วง่ายด้วยค่ะ เวลาเนี่ยเป็นผู้หญิงก็
เนี่ยผมเคาะให้ดูเลย
ใช้แค่ เพราะว่า sub bass มันเป็น
นี่
power ในตัว อันนี้เราก็เสียบพ่วง
โอ้โห อ๋อเบสเป็น power ในตัวด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้เราก็เสียบพ่วง
อ๋อ sub active นี่ เป็น power ในตัว
sub active คนไทยทำเองเห็นไหมคะ
นี่นะฮะ โอ้โหมีบอร์ดอยู่นี้เลยนะ แล้วก็อันนี้เป็น power ใช้ power
ต่อสายขึ้นกลางแหลม ก็ใช้ตัวเนี้ยตัวเดียว
โอ้โห power ของคนไทยด้วยนะเนี่ย
ยกตัวเนี้ยไปตัวเดียว
อ่ะเดี๋ยวผมจะลองใส่แฟลชได้ นี่นะฮะ
แต่เวลาเราเก็บเราก็ต้องเก็บตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้เราก็หาผ้าคลุมเอา
แล้วอันนี้มันถอดออกได้ใช่ไหม ดึงออก
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็เก็บสายนิดนึง
ลำโพงดึงออกได้
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหม
อันนี้เราก็เสียบเสาปลั๊ก
โอ้โหซับมาก่อนเลยนะบึ้มบึ้มเลยนะ กี่นิ้วคะเนี่ย
Sub bass 15ค่ะกลางแหลม12
โอ้โหนุ่มนะอันนี้เขายังไม่ได้ปรับนะเดี๋ยวผมปรับให้ เนี่ย นะ นี่นะครับผมตั้งแฟลตไว้นะผมขอเป็นแฟลตเนาะ นี่เป็นแฟลตนะแล้วก็จะได้
ใช่ใช่ อันนี้
ใคร
อันนี้เลี่ยงเสียง
อันนี้แหละฮะ
นะเนี่ย
อ๋อ ประมาณนี้เนาะ อันนี้พวกนี้ไมค์เนาะ แล้วอ๋อนี่ master นี่นะฮะ ไอพวก high low ผมตั้งแฟลตไว้เนาะ เผื่อว่าถ้าเกิดเพื่อนๆชอบแหลมก็ปรับเอาเองชอบต่ำก็ปรับเอาเองนะอันนี้คือกลางไว้ก่อน โอ้โห เสียงใสเป็นแก้วเลยนะเนี่ย
เราเลือกดอกอย่างดี
จริงๆเลยนะ ฮะ
เราเลือกดอกอย่างดี
เดี๋ยวผมลดเสียงหน่อยแล้วกันนะลด เราจะได้คุยกันเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเต็มๆเลย
เราเลือกดอกอย่างดีเพื่อใส่เข้าไป อ่า
โอ้โหนี่ power พอเหรอเนี่ย
พอค่ะพอเพราะอันนี้มันขับแค่กลาง
เพราะมันขับไกลอย่างเดียวครับ
ฮะ
power มันขับไกลอย่างเดียว
ขับกลางอย่างเดียว
ครับ
จริงๆถ้าเกิดว่าใคร
อ๋อ
ซับอยู่ในตู้แล้ว
จริงๆถ้าใครมี power อยู่แล้วก็ซื้อตู้ก็ได้หรือจะซื้อตู้มีตู้อยู่แล้วซื้อ
ฮะ
power ก็ได้อันนี้ก็แยก
อ๋อ ถ้ามี power อยู่แล้วซื้อแค่ตู้
ใช่ค่ะ
มี sub อยู่แล้วซื้อกลางพอมี power
ไม่ต้องเป็นชุดใช่ห รือจะซื้อ sub ตัวเดียว
ก็ได้
ก็ได้
อันนี้เป็น sub active คือ power เนี่ย
sub active
ที่ไหวเห็นบอกตัวเล็กไหวเพราะว่ามันขับกลางแหลมอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ใช่
power เขามี power ในตัว
ใช่ค่ะ
sub มี power ในตัว
ใช่
ครับมันมีโฟ
อ๋อนี่นะฮะ ผู้เสียงดีมากเนาะ นี่นะฮะ
ตรงนี้ยังเต้น bar slope อยู่เลย
นะใช่ไหม ดูดิเนี่ยเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งผมจะให้ฟังเต็มๆนะอันนี้เราคุยรายละเอียดก่อนนะ
โอ้มันมากเลยนะพี่โหน่ง
โอ้โหเนี่ย นะ แล้วก็นี่นะฮะ sub active นะ
ใช่ใช่
เราเพิ่มลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะฮะตรงเนี้ยจาก sub เนาะ
อ่า
เอาแค่สัญญาณเข้าอย่างเดียว ง่ายๆนะฮะ เรามาคุยเรื่องรายละเอียดดีกว่าว่าชุดนี้จะลดได้เท่าไหร่ยังไม่ทันถามราคาเลยจะลดได้เท่าไหร่เนี่ย
ชุดเนี้ยเราตั้งเอาไว้เนี่ยจริงๆมันก็เกินราคาอยู่แล้ว
<laughs> ฮะ ฮะ ฮะ
แต่ว่าราคาที่เราต้องการก็คือ 17,500
17,500เอง
อืม
ได้ทั้งชุดเลยนะ
ใช่
หมายถึงว่าเดี๋ยวนะ 17,500 เนี่ย ไอ้นี่ไอ้นี่แล้วไอ้นี่นะ
ใช่ค่ะ
ได้ทั้งชุดเลย
ใช่
โอ้โหขายได้ไงเนี่ย นี่นะฮะ
สบายสบาย
ฝีมือคนไทยนะ
ฝีมือคนไทย
ที่ขายได้เพราะว่าต้นทุนเรา
ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าเราทำเองตู้เราประกอบเองอะไรเองมันถึงว่าไม่เหมือนกับคนที่เขารับมาถ้ารับมาเนี่ยผมว่าชุดเนี่ยอย่างต่ำๆก็
ใช่ค่ะใช่ อ่า
20,000 อัพ
อืม
แน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าเฉพาะ sub ก็หลักหมื่นแล้ว
ใช่ ใช่
นี่ยังไม่รวมนี้อีกเนาะผมไปถามมา
เพราะว่าค่าบริการเราก็10,000ละอ๋อไม่ใช่
เฉพาะนะ เฉพาะแอมเนี่ยก็ 5-6,000 แล้ว
ใช่
คู่เนี่ยชุดเนี่ยรวมกันก็เกินแล้วไม่รวมตรงนี้
ค่ะ
เนาะ โอ้ถือว่าถูกนะหมื่นเท่าไหร่นะ
17,500
แล้ว คุยกันได้ลองมาคุยดู มีผ่อนอะไรคุยกันเองนะ ลองมาคุยกันดูนะฮะ เพราะลูกค้าถามมาเยอะนะว่าผ่อนได้ไหมหรืออะไรเงี้ย
ผ่อนไม่ได้แต่ออมได้
เดี๋ยวมีระบบคุยให้
อ่า อ่า
นะแต่จริงๆนะโอ้โหเนี่ย
แต่ถ้าผ่อนก็ต้องใช้บัตรแบงก์กรุงเทพอ่ะ
อ๋อบัตรเครดิต
บัตรเครดิตกรุงเทพ
ถ้าเกิดมีบัตรเครดิตของ
ธนาคารกรุงเทพ
คุณก็ผ่อนกับบัตรเครดิตเอา
อืมใช่
อ๋อรับบัตรเครดิตด้วย
แล้วบัตรเครดิต
รับด้วย
แบงก์กรุงเทพ
แบงก์กรุงเทพโอ้โห นี่นะฮะ เดี๋ยวนะ แล้วจำนวนวัตต์มันเท่าไหร่ยังไงฮะเดี๋ยวลอง
จำนวนวัตต์ เท่าไหร่นะ
วัตต์แบบมันกี่วัตต์อะไรเงี้ยผมนะ มันเท่าไหร่ฮะ
ครับเบสนะ
ฮะ
500 วัตต์
อ่าใช่
sub นะ sub นี่500แล้วข้างบนนะฮะ
กลางแหลมนี่อยู่ประมาณ
กลางแหลม
80 วัตต์
80โหเหลือๆนะ 80เหลือๆแต่นี่500ครึ่งพันเลยนะ
เหลือ
โอ้โห นะฮะสบายๆนะฮะ นี่นะตู้เบอร์เริ่มเลยนะนี่ผมยังไม่ได้อัดเสียงเต็มที่เลยนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมฟังเสียงเต็มๆเลยดีกว่าแล้วสายเนี่ยเราต้องกี่เมตรนะหรือยังไงเนี่ยเพราะมันแค่ใช้แค่นี้เองเนาะ
ค่ะมันก็ต่อพ่วงแค่นั้นเอง
แค่นี้เองเนาะไม่ได้ใช้มากมายเลยเนาะ
ใช่ มันก็ใช้ประมาณ2 เมตรไม่เกิน
อันนี้คือรวมสายแล้ว
ใช่ค่ะรวมหมดเลยค่ะ
อ๋อรวมทุกอย่าง
รวมสายสัญญาณที่เราเชื่อมเองด้วยสายสัญญาณอย่างดีค่ะ
หมายถึงชุดเนี่ย
สายคุณภาพ
พร้อมเปิดเลยคุณมีแฟลชไดรฟ์อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
นะ
อืม
ไม่รวมแฟลชไดรฟ์
ไม่รวมแฟลชไดรฟ์
<laughs> กับเพลงที่อยู่ข้างใน
อันนี้แฟลชไดรฟ์ของพี่โหน่ง
นะก็คือว่า ไม่ใช่เหมือนคล้ายๆกับร้านอื่นเนี่ยที่ผมสังเกตดูบางที
อ๋อไปหาซื้อเอาเองข้างหน้า
ตอนตกลงราคาปุ๊บนะสมมติว่า เท่าไหร่นะหมื่นเท่าไหร่นะ 17,000 ปุ๊บ
ไปหาซื้อสายสัญญาณเอง
อ่ะผมตกลงชุดนี้ อ่ะ เสร็จปุ๊บอ่ะสายอีก250อันนี้อีก250นะคะรวมเป็น500
อ๋อมาเพิ่มเติมเอาทีหลัง
อ่ะ เพิ่มเติมทีหลัง
ไม่ค่ะ
ไม่มีเพิ่ม
ก็คือพร้อมฟังเลย
ก็คืออย่างนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ไม่เก็บเพิ่มนะ
แล้วไม่ใช่ว่าของแถมไม่ดีด้วยนะคะของแถมที่ให้ก็คือคุณภาพทั้งนั้นเลยนะคะ
นะบางทีให้กระเป๋าใส่ซับอีก
สายสัญญาณ
มีไหม <laughs> เหมือนกระเป๋าจักรยาน
เออ
<laughs> กระเป๋าใส่ซับ
สายสัญญาณอย่างดี
นะว่าไปนั่นนะฮะ
อ่า
นี่นะมีอันนี้พวกนี้มีกล่องใส่ให้หมด
โอ้ ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็เขาดูแลให้นะฮะ นี่เนาะอ่ะเดี๋ยวผมคลิปต่อไปเดี๋ยวไปดูนะเพื่อนๆดูเดี๋ยวผมจะเปิดอัดเต็มๆเลยเดี๋ยวบอกรายละเอียดแล้วเปิดอัดเต็มๆเลยเนาะถ้าเปิดอัดเต็มๆเราอาจจะต้องเปลี่ยนนะฮะ เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงสำหรับลองเครื่องเสียง high-end นะเนี่ย นี่เนี่ยผมทำไว้สำหรับ เป็นเพลงแจ๊สซะส่วนใหญ่นะดูดิ เห็นไหมฟังได้นะ ปกติผมจะไปเข้าไปที่ร้านเครื่องเสียง high-end นะเพลงพวกนี้นะฮะเนี่ย เพลงแจ๊ส แต่ฟังนี้ก็ดีนะ โอ้โหเนี่ย ชัดนะฮะ
ใส่หูฟังสักหน่อยก็ดีนะ
ใส่หูฟัง
เออเวลาเรา
อ๋อหมายถึงว่าดูคลิปเนาะ
เปิด ดูคลิปอะระหว่างดูคลิปเราก็ใส่หูฟัง
นี่นะฮะ โอ้โห ยังไม่ถึงครึ่งเลยไปได้อีกเยอะเนาะ ได้อีกเยอะนะ ไปเดี๋ยวคลิปหน้าผมให้ฟังเพลงเต็มๆเลยดีกว่า เป็นเพลงแบบหนักๆหน่อย เป็นเพลงสำหรับเครื่องเสียงแบบนี้โดยเฉพาะนะ อันนี้เป็นเพลงแจ๊สบูนะฮะ ฟังในบ้านได้เลยเนี่ย